โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ชัดเจนว่าผมไม่ยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งตั้งแต่แรกแล้วแหละ อืมแล้วผมก็พูดตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว นี่คือการขึ้นไลฟ์สดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ อันนี้ประกาศชัดเจนนะ ประกาศชัดเจนว่าผมไม่ยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งตั้งแต่แรกแล้วแหละ อืมแล้วก็จะไม่ต่อความยาวสอความยุ่งกับกับเขาอีก ตามที่ เอ่อศาลท่านแนะนำมานะครับ แล้วก็ ไม่ใช่พี่ใช่น้องกันแล้ว ตรงนั้นนะครับ อืม วันนี้ผมก็เห็นเขาว่าไอ้น้องน้องไม่ครับ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าน้องคนไหนนะเขาเกิดก่อนเขาอาจจะใช้สิทธิ์เขาว่าเขาเป็นพี่ก็ได้ แต่พี่สาวของผมมีแค่สองคนเท่านั้นนั่นคือป้าแตนและก็น้าต่ายนะครับ ส่วนน้องสาวผมมีอยู่คนเดียวคือน้องฝน ตามนั้นนะครับ ตามนั้นแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันใดๆทั้งสิ้น ต่อจากนี้ไปก็ทำตามกฎกติกาตามที่ศาลท่านมีคำสั่งลงมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว นะครับตามนั้น แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะ คุยให้จบแล้วก็จะลงไลน์ละ ใช่ครับ ผมประกาศไว้ตรงนี้นะครับ ประกาศไม่ได้ประกาศ อะไรมากมายก็คือแจ้ง เอฟ ซี ผมนี่แหละ แจ้ง เอฟ ซี ผมแล้วก็ เอฟ ซี พตละกันเนาะ เพราะว่าเขาก็ ให้กำลังใจผมเขาก็ เอ่อดูคลิปดูโฆษณาให้ผมก็ประกาศตรงนี้นะครับผมมีพี่สาวอยู่สองคนก็คือป้าแตนแล้วก็น้าต่าย น้องสาวผมมีอยู่แค่คนเดียวคือน้องฝน วันนี้ก็ ไปทำธุระมาก็เลยดูผมไม่ค่อยได้ตอบโต้ใครหรอกไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยอยากตอบโต้ไม่ทำทั้งสิ้นนะครับ ต่อจากนี้ไปผมก็จะ ผมก็จะไปในประเด็นของผมไปสวัสดีพี่เสือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เราทำตามกฎกติกาที่ศาลท่านแนะนำมา แล้วก็ไม่ต้องเอาไปโยงประเด็นว่าเอ้ยยังนั่นนั่นนี่อยู่ผมพูดตั้งแต่ผมออกมาตั้งแต่อยู่ใต้ถุนศาลแล้ว ว่าเราใส่มือผมตัดตัดพี่ตัดน้องตัดสายเลือดไปตั้งแต่นู้นแล้วไม่ต้องโยงไม่ต้องโยงไปนะ ไม่ต้องโยงไปว่าเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ไม่ไม่มีผมมีพี่สาวอยู่สองคนคือป้าแตนกับน้าต่าย ที่สามารถเรียกเรียกผมได้ว่าเป็นน้องแท้ๆที่คลานออกมาจาก เอ่อ จากยายสมควร ผมชัดเจนตรงนั้นนะครับ แล้วต่อจากนี้ไปผมก็จะไปในแนวทางของผม ผมก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์คดีที่มันเกิดขึ้นตามยูทูบเบอร์ทั่วไปที่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ คดีที่มันอยู่ในสาธารณะอยู่ในสื่อ แล้วก็ ก็คงมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นก็คงวิพากษ์วิจารณ์ไปตามสมควร ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคู่กรณีของผมหรือหรือที่มันมีปัญหากันอยู่ ก็จะไปวิเคราะห์โน่นนั่นนี่ตามที่มีคนสนใจ ที่มี เอฟ ซี ติดตามเรื่อง สวนยางสวนยางน้อยเรื่องแปลงสองก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไปตามสมควรตามเหตุตามผลแล้วก็จะวิเคราะห์เรื่องคดีไป มีกระแสอะไรก็ อาจจะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี ของผมไป แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลิป ที่ผมอาจจะถ่ายวิว ธรรมชาติอยู่ที่นาผมบ้างถ่ายน้าต่ายบ้าง บางทีก็ป้าแตนมาอาจจะถ่ายป้าแตนหรือทำคลิปทำอะไรเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนไปแล้วก็ถ่ายน้าต่าย นะครับก็ก็ก็จะไปในแนวนั้นส่วน คนที่มีปัญหามีปัญหากับผมก็ผมก็ไม่ยุ่ง ผมประกาศตัวนี้นะครับผมไม่ยุ่ง นะผมไม่ยุ่งตามที่ ศาลท่าน มีมีกฎเกณฑ์ไว้แล้วว่า มีอะไรยังไงบ้างผมจะไม่แตะตรงนั้น ผมจะไม่แตะตรงนั้นนะสวัสดีแม่นะพอดีผม ผมขึ้นแป๊บหนึ่งนะผมขึ้นแป๊บหนึ่งเพราะว่า มัน มันเริ่มเหมือนมีคนมองว่าผมจะกลับไปคืนดีกันหรืออะไรยังไงอ่ะผมก็ชัดเจนตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว นะครับ นะครับ ผมก็จะอยู่ในโลกของผม โลกของผมก็คืออยู่ที่เถียงนา ต่อไปผมก็จะเลี้ยงไก่ ผมมีความตั้งใจ จะเลี้ยงไก่ไข่เพื่อที่จะเอามาขาย นะครับ ก็ก็คือ คือมีความมีความตั้งใจว่าจะเลี้ยงไก่ไข่ นะครับมีความตั้งใจว่าจะเก็บเงินจะเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาซื้อไก่ไข่ คือไก่ไข่เนี่ยมันตัวละ สองร้อยยี่สิบบาท ก็จะค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ ทยอยซื้อมาในหลังเกี่ยวข้าวก็จะทำทำข้อ ข้อไก่กับกับตาชาญก็จะถ่ายคลิปตาชาญ กับผมนี่แหละทำข้อไก่ นะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะ ให้อาหารไก่ก็จะถ่ายคลิปพวกนี้แล้วก็เก็บไข่ไก่ไปขายอะไรประมาณนี้ผมผมจะผมประกาศไว้ตรงนี้ ผมประกาศไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมไม่ ก็บอกตรงๆนะผมไม่ได้ยุ่งนะครับแต่ผมต้องชี้แจงเรื่องเมื่อวานนี้เมื่อเช้าเนี่ยผมต้องชี้แจงเรื่องเมื่อวานนี้ที่มี ทนายท่านไปโพสต์นะครับ ผมก็ต้องเซฟเรื่องนี้แล้วมีกระแสตรงนั้นผมก็ต้องอธิบายผมอธิบายจบไปแล้วในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้แต่ก็ยังมีมีกระแสโน่นนั่นนี่มาอยู่ผมก็ชัดเจน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีพี่สาวอยู่แค่สองคนเท่านั้นที่สามารถเรียกผมว่าน้องได้ นั่นคือนั่นคือป้าแตนแล้วก็น้าต่าย นะครับผมมีพ่อชื่อตาชาญแล้วก็ยายแม่ก็ยายสมควรแค่นั้นเองครอบครัวผมมีหลานๆเท่าที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละมีก๋วยเจ๋งแล้วก็มี น้ำมนต์แล้วก็มีโอม ที่ ที่ถือว่าเป็นญาติเรานะครับ นะครับ เอา ตามนั้นนอกนั้นคนอื่น คนอื่นอาจจะเรียกเราเป็นน้องก็อาจจะผมอาจจะเกิดที่หลังก็แล้วแต่นะครับแต่ผมบอกตรงๆว่าจบ <coughs> มันคือจบแล้ว แค่นั้นที่เป็น เป็นเครือญาติกัน นะครับ ไม่เป็นไรตามนั้นครับ ผมก็ ทำตามที่ศาลท่านสั่ง นะครับ ใครจะอะไรยังไงผมก็ไม่รู้แล้วแต่ ส่วนประเด็นที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับคนที่มีปัญหากับผม ผมก็จะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ผมก็จะคุยของผมไป ตามนั้น <coughs> นะครับ ต่อไปก็คงอาจจะ ช่วย เชียร์ขายของ อ่าอาจจะช่วยเชียร์ขายของให้กับ ป้าแตน เขาขายปลาหมึกก็จะก็จะเชียร์ ผมก็ไม่รู้ว่า อ่ายังไงก็จะก็จะโพสต์ก็จะให้แอดมินผมเนี่ยโพสต์ ขายของช่วยเขาก็ช่วยก็อยู่ตรงประมาณนี้ครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขาประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับ อืมประกาศไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ไม่ไม่ต้องพูดถึงกันและกันและกัน ผมก็จะไม่พูดถึงคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาพูดถึงผม อยู่กันไปอย่างนี้ นะครับ ตามนั้น นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องราวเหล่านี้เป็นข้อตกลงที่อยู่ในศาล นะครับเป็นข้อตกลงที่อยู่ในศาลแล้วแต่ว่ามันเริ่ม เลอะเทอะ มันเริ่มเลอะเทอะมันเริ่มเยอะ มันเริ่มเยอะจากคนสนิทของใครบางคน อียานเริ่มเอามาพูด นะครับอียานเริ่มเอามาพูด โน่นนั่นนี่เกี่ยวกับเรื่องอยู่เรื่องเมื่อวานนี้ นะครับ ผมก็มองว่าเออมันเลอะเทอะดังนั้นผมยืนยันว่าเรื่องทุกอย่างที่มันออกที่มันออกมาจากสื่อ ยืนยันว่าไม่ออกมาจากปากผมแล้วก็ไม่ไม่ได้ออกมาจากส่วนของเรา นะครับใครพูดอะไรออกไปก็รับผิดชอบของคุณเองผมไม่รับผิดชอบเพราะว่าผมทำตาม ทำตามที่ศาลท่านสั่ง เอาตามนั้นนะครับ